สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีมาบริเวณโคกหนองนาของพี่ตีค่ะ ตรงด้านหลังนะคะจะเป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่พี่ตีเอามาปลูกไว้นะคะ จะต้องปลูกบริเวณริมน้ำนะคะ ถึงจะได้กินดอกนะคะ พืชชนิดนี้นะคะให้ประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัส แคลเซียม ธาตุเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักประโยชน์และก็สรรพคุณกันมากขึ้นกว่านี้นะคะ ชื่อว่าดอกสโหนนะคะ ดอกสโหนมีกี่ชนิดนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีจะพาไปดูต้นที่พี่ตีปลูกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้รู้ในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณกันค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตีพาเพื่อนๆน้องๆมาที่บริเวณโคกหนองนานะคะ มาช่วงเย็นแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศที่บ้านก็จะเริ่มเย็นแล้วนะคะ วันนี้พี่ตีพามารู้จักดอกโสนนะคะ ดอกโสนที่พี่ตีเอามาปลูกนี้นะคะ เป็นดอกโสนพันธุ์ใหญ่นะคะ เป็นสายพันธุ์เกษตรนะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ แล้วก็ช่วงนี้กำลังออกดอกนะคะ พร้อมกับมีเพลี้ยขึ้นมา กินตรงบริเวณใบแล้วด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีพามาดูหน้าตานะคะ ดอกโสนรวมทั้งได้รู้จักประโยชน์และก็สรรพคุณของดอกโสนกันค่ะ โสนเป็นพืชต่างถิ่นที่ถูกนำมาปลูกเพื่อใช้เป็นพืชในการบำรุงดินค่ะ เนื่องจากโสนเป็นพืชตระกูลเดียวกับถั่ว ซึ่งมีรากเป็นปมนะคะ เขาจะมีเชื้อไรโซเดียมช่วยในการตรึงไนโตรเจนได้ดีมากเลยนะคะ รวมทั้งสามารถใช้ประโยชน์จากดอกในการประกอบเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะโสนหิน หรือโสน รับประทานดอกนะคะ โสนที่พบในไทยนะคะ จะเป็นโสนหิน โสนอินเดีย และโสนแอฟริกันค่ะ โสนเป็นพืชชายน้ำที่ชอบเติบโตบริเวณพื้นที่ชุ่มนะคะ อย่างวันนี้นะคะพี่ตีก็พามาดูนะคะ บริเวณที่พี่ตีปลูกนะคะ จะอยู่บริเวณริมน้ำเลยนะคะ พี่ตีใช้เมล็ดนะคะมาหว่านรอบนะคะ แล้วก็ เขาก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ เป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ โสนเป็นพืชปีเดียวค่ะ สามารถขึ้นเองตามธรรมชาติได้ด้วยนะคะ ลำต้นจะมีลักษณะทรงกลมหรือเป็นเหลี่ยมนะคะ ลักษณะจะตั้งตรงและสูงชะลูดนะคะ มีความสูงได้ถึงสี่เมตรเลยนะคะ ลำต้นจะแตกกิ่งค่อนข้างน้อย ทำให้เป็นพุ่มโปร่ง เปลือกลำต้นมีเป็นสีเขียวเข้ม และมีปมทั่วนะคะ เปลือกของลำต้นสามารถลอกออกเป็นเส้นได้ และใช้รัดของแทนเชือกได้ด้วยนะคะ ส่วนเนื้อไม้เป็นไม้เนื้ออ่อนมีลักษณะเปราะหักง่ายค่ะ สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเป็นกระดาษได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้หลังจากที่ติดผลจนแก่แล้วนะคะ ใบสโหนและต้นสโหนจะค่อยๆเหี่ยวเหลืองและตายลงในเวลาไม่นานค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เริ่มมีเป็น ฝักนะคะ เป็นลูกออกเป็นพวงเยอะเลยนะคะ ลักษณะของดอกสโหน จะออกเป็นช่อแบบกระจุกค่ะ สโหนจะเริ่มออกดอกได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ วันหลังจากที่ปลูกนะคะ ส่วนผลของสโหนเรียกว่าฝัก มีลักษณะเรียวยาวคล้ายกับฝักถั่ว ฝักยาวด้วยนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ มิลลิเมตร ยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนค่ะ ฝักอ่อนจะมีลักษณะเป็นสีเขียว ฝักแก่จะออกเป็นสีม่วงอมน้ำตาล ช่วงนี้นะคะ พี่ตีไม่ได้เก็บดอกมาปรุงเป็นอาหารนะคะ จะมีฝักออกเยอะมากนะคะ มีเป็นกระจุกเลยค่ะ สโหนที่พี่ตีนำมาปลูกนี้นะคะ เป็นสโหนสายพันธุ์แอฟริกันนะคะ ประโยชน์ของสโหนนะคะ ดอกอ่อนนะคะ ใช้รับประทานสดคู่กับส้มตำหรือน้ำพริกได้นะคะ หรือนำมาประกอบเป็นอาหารจำพวกแกง ต้ม หรือผัดต่างๆก็ได้ค่ะ ดอก สรรพคุณของดอกสโหนนะคะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งค่ะ ช่วยเจริญอาหาร ช่วยบำรุงสายตา ช่วยให้ผิวพรรณแลดูเปล่งปลั่ง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูสดชื่น ไม่หยาบกร้าน ลดอาการลำคออักเสบ ช่วยขับเสมหะ แก้พิษร้อนใน แก้อาการปวดท้อง ดอกนำมาบดนะคะ ก่อนใช้พอกทาหรือแผลบริเวณที่แมลงกัดต่อยได้ด้วยค่ะ ดอกนำมาบดใช้ทาบริเวณแผลสดก็ได้นะคะ ช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการปลูกและการเก็บเกี่ยวของสโหนนะคะ หลังจากที่ปลูกไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะคะ ดอกจะเริ่มบานสามารถเก็บดอกใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ การปลูกเพื่อเก็บเมล็ดหากปลูกในระยะปลูกประมาณ ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เซนติเมตร จะได้ผลผลิตเมล็ดได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่เลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ